สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ 24 ชั่วโมงใน One Punch Man The Strongest นะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นเช้าที่ 12 แล้วนะ ซึ่งในทุกๆเช้าเนี่ยผมก็ได้มาผ่านด่านท้าสู้บอสนั่นเองนะ ซึ่งพลังงานในช่วงเช้าเนี่ยผมก็เอาไปใช้ในด่านท้าสู้บอสหมดเลยนะ พลังงานในช่วงเย็นเนี่ยผมก็เอามาปั้นตัวละครนะ เพราะงั้นกว่าผมจะเล่นเนี่ยก็เป็นตอนกลางคืน แล้วผมก็ได้มาอัพ skill ของนักกล้าในด่านของไซตามะนั่นเองนะ แล้วหลังจากนั้นผมก็ได้มาอัพในส่วนที่เปลืองตังค์มากที่สุดก็คือจุดนี้นั่นเองนะ เป็นจุดที่ใช้ตังค์เยอะมากๆเลยนะ แต่ผมก็ได้มาอัพเจ้าพวกนี้นั่นเองนะ ไม่ได้มาอัพนะมาผ่านด่านพวกนี้ ซึ่งผมก็กดหมัดทะลวงไว้นะ แต่โกเนี่ยไม่ได้เลยนะ คือด้วยความที่เงินมันเป็นสิ่งที่หายากมากๆแล้วนะตอนนี้นะ เพราะว่ามันใช้เยอะนั่นเองนะ การที่ผมบิดขี้เกียจโดยการกดหมัดท้าสู้เนี่ยก็ทำให้ผมได้ตังค์น้อยอะใช่ไหม ผมก็เลยมากดผ่านตรงนี้นะ ก็มาสู้นะ ก็แน่นอนว่าเมื่อเรามีโซนิกนะ ก็เรื่องทุกอย่างมันก็ง่ายขึ้นมากๆเลยนะ และพอผมมีตังค์เนี่ยผมก็มาอัพเจ้าตรงนี้อีกแล้วนะ ก็คือศูนย์ฝึกซึ่งตรงนี้เนี่ยมันใช้ตังค์เยอะมากๆนะ และหลังจากนั้นผมก็ได้มารับ quest guild นะ ซึ่งอย่างที่บอกครับว่าในช่วงเช้ากับช่วงเย็นเนี่ยผมไม่เล่นเลยนะ ผมจะใช้พลังงานของช่วงเช้าเนี่ยไปใช้ในการท้าสู้บอสนะ แล้วก็พลังงานในช่วงเย็นเนี่ยไปในการปั้นตัวละครนะ เพราะงั้นกว่าผมจะเล่นเนี่ยก็เป็นตอนกลางคืนนะ ซึ่งผมก็จะเก็บเอาไว้เพราะว่าถ้าจะให้เล่นเช้าเย็นกลางคืนจริงๆเนี่ย ผมไม่มีเวลาขนาดนั้นนะ ก็เลยมาเพิ่งมารับ quest guild นั่นเองนะ และหลังจากที่รับ quest guild เสร็จเนี่ยผมก็มาตีเจ้าพวกนี้นะ ซึ่งแน่นอนว่าอย่างที่บอกครับว่าในช่วงเช้ากับช่วงเย็นไม่ได้เล่นเลยนะ ก็จะมาตีอีกทีช่วงกลางคืนนะ ซึ่งขอโทษกิลด้วยที่ผมไม่ได้เก็บค่า active ให้เลยนะ แต่ผมก็พยายามจะมาเก็บให้ตลอดนะ ด้วยความที่ช่วงนี้ก็ติดงานมากๆอะนะ และหลังจากนั้นผมก็ได้มาฟาร์มหาเศษตัวละครนะ ซึ่งแน่นอนว่าตัวที่ผมใช้ฟาร์มเนี่ยก็ยังจะเป็นโซนิกอยู่นะ เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าก็ไม่มีตัวอะไรจะมาฟาร์มแล้วอะนะ แล้วเราก็มาเคลียร์ quest ในส่วนของแลบวิจัยกันบ้างนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอย่างที่ วันไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะ ผมได้เคลียร์ไปแล้วนะ เพราะงั้นเราก็มาหมัดผ่านทะลวงไปเลยนะ โอ้โหแล้วของรางวัลใน Hero X Wizard เนี่ยได้ของที่โคตรจะดีครับ ได้เศษระดับ SSR มา 2 เศษเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นปีศาจหรือฮีโร่นะ และผมก็ได้ตัดสินใจเอาตัวละครอย่างโซนิกเนี่ยไม่ใช่โซนิกดิมูเมงไรเดอร์เนี่ยไปทิ้งแล้วนะ ไม่ใช้แล้วนะฮะ ก็เลยเอาความเร็วของ มูเมงไรเดอร์เนี่ยมาใส่ให้คิงแทนนะ เพราะว่ามูเมงเนี่ยแม่งชอบ buff ให้ดาร์กชายมัน buff มั่วไปหมดเลยนะ ผมก็เลยแบบเอาไปทิ้งดีกว่านะ เอามาบล็อกลูกไฟดีกว่าอะไรอย่างนี้นะ แล้วเรามาดูศึกดวลของคิง damage ล้วนไม่ใช่ damage ล้วนนักบวชเอาไปเลยคิงเอนจินไปจังหวะนี้ 30,000 damage ถือว่าน้อยมากๆเพราะว่าของมั่วแต่ดูอีกฝั่งครับไปไม่ถูกเลยนะ และฝั่งสีเหงาไปจังหวะนี้ <laughs> แล้วมูเมงไรเดอร์อีกฝั่ง buff ให้บอลทองนะบอลทองก็ยิงมาเลยจังหวะนี้ 12,000โคตรจะแรงนะ แล้วมูเมงไรเดอร์ผม buff บ้างให้ใต้ดินแต่ไม่มีลูกไฟเหลือแล้วนะ เพราะว่าเอาไปให้คิงเนี่ยบล็อกลูกไฟอีกฝั่งหมดแล้วนะ แม่งบล็อกทีมตัวเองและบล็อกฝั่งตรงข้ามนี่หว่า เพราะว่าฝั่งผมเนี่ยคิงเอนจินไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะ และอีกฝั่งเนี่ยก็ไม่มีพลังงานเล่นเหมือนกันนะ แต่ด้วยความที่อีกฝั่งเนี่ยเป็นคอจักรพรรดิเด็กนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันติดคีเนี่ย มันจะได้ลูกไฟนะ และซึ่งจังหวะนี้คือโซนิกผมตายไปก็ถือว่าแพ้เลยทีเดียวนะ มาครับแล้วเรามาดูอีกตาหนึ่งนะ มาครับคิงฝั่งผมได้เปิดก่อนนะ มาดูเซนนักบวชความเร็วหน่อยกันแล้วกันคิงเอนจินไปจังหวะนี้ อีกฝั่งเนี่ยโดนบล็อกลูกไฟไปเลยนะ แล้วฝั่งสีเงามาอีกฝั่งนะ จังหวะผมไม่ฝั่งผมฝั่งสีเงาไปบ้างนะ แล้วก็ใต้ดินจะได้ ulti หรือเปล่า จะได้ยังไงล่ะไม่มีลูกไฟให้เล่นอ่ะปะโถโดนบล็อกไปดิ แล้วฝั่งผมนะก็ตีธรรมดาไปนะ แล้วก็ดาร์กชายก็ตีธรรมดาไปต่างฝ่ายต่างไม่มีลูกไฟเล่นนะ แล้วอาชูราคาบุโตะก็ต่อยโซนิกผมนะต่อยธรรมดามา พอฮิวปุ๊บนะ ผมก็ได้ลูกไฟมาหนึ่งลูกนะนั่นหมายความว่า turn ต่อไปเนี่ยผมจะได้ออก skill 3ตัวนะ แล้วฝั่งผมคิงเอนจินไปจังหวะนี้ อีกฝั่งไม่ได้เล่น เฮ้ยเดี๋ยวทำไมลูกไฟมันเยอะแท้วะทำไมลูกไฟมันเยอะแท้ มาครับแล้วโซนิกฝั่งผมก็ฝั่งสีเงาไปจังหวะนี้ใส่บอลทองบอลทองหายไปเลยนะ แล้วใต้ดินอีกฝั่งกิโรกิโร่มาจังหวะนี้ ไม่เป็นอะไรเลยไม่กระทบกระเทือนแล้วฝั่งผมกิโรกิโร่ไปบ้างนะ ไม่มีของครับเพราะไม่รู้เอาไปใส่ให้ใครนะน่าจะเป็นโซนิกหรือเปล่า แล้วด็อกเตอร์จีนัสจังหวะนี้ก็ยิงธรรมดาไปใส่อาชูราคาบุโตะนะอาชูราคาบุโตะอีกฝั่งเนี่ย ไอ้ท่าอะไรจำไม่ได้แล้วช่างมัน แล้วจีนอสต่อยธรรมดามา แล้วยุงแดงก็ปาดมาจังหวะนี้ แล้วคิงผมก็ไปเลยคิงเอนจินไปจังหวะนี้ 24,000ผมว่านะแม่งไม่ได้บล็อกฝั่งตรงข้ามหรอกบล็อกฝั่งเรานี่แหละที่ฝั่งเราไม่มีลูกไฟเลย <laughs> มาครับแล้วโซนิกของฝั่งผมนะ ก็ฝั่งสีเงาไปใส่รีบดิฝั่งสีเงาไปใส่ ใต้ดินจังหวะนี้ใต้ดินหายไปเลยนะ ก็ฝั่งผมก็ชนะนะ เพราะว่าโซนิกฝั่งผมเนี่ยตายช้ากว่าอีกฝั่งนะ คือชัยชนะเนี่ยมันขึ้นอยู่กับโซนิกเลยนะ เอาดีปะและหลังจากนั้นผมก็ได้เอา damage เกือบทั้งหมดของโซนิกเนี่ยมาใส่ให้โบรอสของเรานั่นเองนะ เพราะว่าอยากจะเห็น damage ที่โบรอสเนี่ยเตะเต็มตีนนะว่ามันจะสักเท่าไหร่กันเชียวนะครับเดี๋ยวเรามาดู damage ที่โบรอสเนี่ยเตะเต็มลูกตีนนะว่าจะสักเท่าไหร่นะคิงตีธรรมดาให้ติดบทขยี้ไปก่อน มาครับแล้วถึงเวลา act ของเรานั่นเองนะ เจ้าน่ะตายไปแล้วด้วงอชูราคาบุโตะ เจ้าน่ะตายไปแล้วเมื่ออยู่ต่อหน้าของโบรอสยังไงล่ะอะไรผมจะพูดเพื่ออะไรและมาครับจังหวะนี้ลูกเตะราชันไปเลย แบม203,000โอ้โหโคตรแรง แรงเกิน แต่อันนี้คือ boost สุดๆไง โคตรแรงครับทุกคนตึงจัดโบรอสผมเนี่ย และผมก็ได้ลืมไปเลยนะว่าลืมมาจ้างตรงนี้นะ ซึ่ง ผมไม่รู้ว่าจะรับยังไงให้ทันนะ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นตอนดึกแล้วนะ ก็จางๆไปก่อนนะ และนะตอนเลเวลที่ 52 นะเกมก็ได้เปิดแลบวิจัยนั่นเองนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะเอา core ไปใส่นั่นเองนะ ซึ่งเราก็สามารถอัพเป็น core เลเวล1เลเวล2อะไรอย่างนี้ได้ก็อย่างที่หลายๆคนเห็นกันนะ และก็ได้เปิดเป็นฝึกฝนตรงนี้นะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะ เอามันคือถ้าเราผ่านอ่ะเราจะได้ชิ้นส่วน core อะไรอย่างนี้ ก็วันนี้ก็เป็น core อัจฉริยะของจักรพรรดิเด็กกับ core ทารุณนะ แล้วก็อันนี้เป็น core ของใครอะ core ของซอมบี้แมนนะ ผมไม่มีเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าใครได้ปู่บอมโอ้โหแล้วผมได้ปู่บอมอะถ้าใครได้ปู่บอมเนี่ยเท่ากับผ่านในวันแรกเลยนะ ถ้าได้เกียโรเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะ แต่ถ้าได้ปู่บอมนี่ผมบอกเลยปู่บอมเท่ากับผ่าน นี่ถ้าทุกคนไม่เชื่อว่าปู่บอมเท่ากับผ่านจริงก็ดูเอา นี่คือผมแบบกดข้ามกดข้ามมาเลยนะ ไม่ได้กดกับมือเลยนะ และดูตัวละครที่ผมได้นะ มันตัวละครแบบ ไร้ประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะ ก็ดูเอาแล้วกันว่าคอปู่บอมมันโกงแค่ไหนนะ จริงๆอ่ะคอเกริวหรือคอม้ามันโกงกว่า แต่ในโหมดนี้ผมไม่แน่ใจว่า พวกคอระดับ SSR บวกเนี่ยมันมีหรือเปล่านะ ผมคิดว่าไม่น่าจะมีนะ เพราะงั้นคอปู่บอมก็ถือว่าเป็นคอที่ดีที่สุดแล้วนะ และหลังจากนั้นผมก็ได้มาสำรวจนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ผมขี้เกียจที่สุดแล้วนะ คือผมจะดองเอาไว้นะ ผมเลยผ่านทีละครั้งนะ จะดองเอาไว้ในกรณีที่จะต้องใช้กระป๋องม่วงจริงๆนะ ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดดองกระป๋องม่วงชั้นดีเลยนะ โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะ ผมพยายามจะอธิบายละเอียดที่สุดแล้วนะ คือมีคนบ่นกันนะว่าคลิปผมมันสั้นนะ ก็อันดับพลังของผมนะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 733 นะ ก็คลิปนี้ก็พยายามอธิบายให้มันแบบยาวๆ ให้คลิปยาวๆที่สุดแล้วนะ มันไม่มีอะไรให้พูดเท่าไหร่นะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราก็เล่นกันไปเยอะแล้วนะ ก็โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะ แล้วเราไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้า บายครับ